ใส่ใส่ลงไปเลย แค่อย่างเงี้ยแล้วเราก็สลับ สลับฟันนะครับ เอาได้สลับฟันซ้ายขวา ฟันอันเว้นอันเว้นอันเว้นอันครับ สลับไปเรื่อยๆใช่ครับ
น่ารักน่ารัก
จนกว่าจะครบรอบ เลยรอบมันหน่อยๆก็ได้ พอเลยแล้วปุ๊บเราก็ใส่เลยใส่นี่ปุ๊บ มือดันฟันไว้หน่อย แบบนี้ ก็หมุน
ทำ
นะยาวๆเลยนะ
ทำเป็นเครื่องจักรเลย
เออ
มันก็จะเริ่ม
เริ่มมือ
เริ่มเมื่อย
ปล่อยได้แล้ว
อ่านะสอนวิธีตัดอ่าผิด
มันผิดแล้ว
เนี่ยครับมัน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 จะกินมาตั้งแต่ล็อกแรกเลยครับ มันจะไม่ต้องรอไปกินกลางๆอะไรเงี้ย
แล้วทีนี้ เราไม่ต้องดันแล้วไม่ต้องใช้มือดันแล้ว
ไม่ต้องใช้มือดันแล้วก็ได้ครับ แต่เริ่มต้นเราต้องใช้นิดหนึ่ง
คิดได้ไง
สูตรเยอรมัน
อันนี้คนเยอรมันเขาใช้เป็นเครื่องสแตนเลสเลย
อ่าเอาเราเอาเอาสุดละแล้วตัดวิธีเอาออก
อ่า ก็ตัดแบบนี้ก็เอาออกเลยครับก็หมุน
สวยงามมาก
โอเค
มันก็จะกินตั้งแต่แรกเลยครับ มันคือมันจะไม่ต้องไปรอให้
สิ้นเปลืองได้ ไหมผม
คือเสร็จแล้วเรา